สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในเช้าของมื้อวันที่ 17 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเล่ามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้เน้นให้2คู่2หางเท่านั้นค่ะพี่น้องคะเอาเช้านี้ค่ะแนวทางของแม่วันริมโขงเช้ามื้อวันที่ 17 ค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
เออมื้อคืนนี้เฮ็ดว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
มันคืนนี้แม่รถ ฝันว่าปู่เพิ่นมาปู่อยู่ในบ้านปู่ องค์ปู่ในวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
เขาไปกราบเพิ่นเพิ่นมาหาแม่ มาเลยว่าเราฝัน ว่าเพิ่นน่ะพาไปโรงเรียน
ค่ะ
ไปโรงเรียนนั่นว่าเขาจัดงานวันครูเพิ่นว่า
ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาไปฮอดพวกผอ.เก่าหมู่เก่าน่ะ
ค่ะ
มาเต็มโรงเรียนอยู่
ค่ะ
อามาผอ.แต่เก่าเจ้าคืออยู่โรงเรียนหนองแคนก็เลยว่า บัดมื้อนี้ก็คือมาสมปอยแม่ก็เลยว่าแม่ไปกราบหลวงปู่อยู่ในโรงเรียนนะ
ค่ะ
อัน เรื่องวานนี่นะ เจ้าคือมาบ้านสมปอยเอาข่อยมาแจกงานวันเด็กข่อยเป็นผอ.ข่อยก็ไปแจกเบิดทุกโรงเรียนแล้วเราอะ
ค่ะ
เออ แจกแล้วแล้วก็สิเมื่อแล้วบ่ได้อยู่กินข้าวนำแล้วสิกลับเราก็เจ้าว่ามันสิออก61เนาะเบิ่งเด้อรวย
อืมค่ะแม่วัน
เออวันนี้เด้ เออคันกลับแต่ก็ เดี๋ยวสิไปเอาไอศกรีมอันทั้งนั้นมาแจกเขาก็เลยว่านะ
ค่ะ
ไปซุกเอาเพิ่นว่าข่อยซื้อมาไว้เรียบร้อยเพิ่นเลยนะว่าข่อยเลยไปซุกเอาถังไอศกรีมมา
ค่ะ
ซุกมาแล้วเล็กน้อยมันน่ะเมื่อเบิดเล็กน้อยนั่น
ค่ะ
สิแจกแล้วบ่มีหม้องแจกให้รถเหลือแต่แม่บ้านที่เขาเจ้าล้างถ้วยล้างหยังนั่น3คน
ค่ะ
เลยย่างไปหาเขาเจ้าเอ้าเล็กน้อยเมื่อเบิดสิให้ข่อยแจกไอศกรีมไม่ได้อันนี้นะ เจ้าก็เอาเมื่อแล้วเจ้าบ่ต้องแจกเจ้าเอาเมื่อโลดเขาว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยสุกมาเฮือนแม่ สุกออกมาหอดเฮือนในร้านแบบมาเอิ้น เอื้อยเอื้อยไปผูกแขนร้านแน่ร้านนั่น สิแต่งงานข่อยลืมบอกเจ้ามันว่ะ
ค่ะ
เออกูเมียนของคนกูสิไปดอกก็เลยว่าลูกไปอันมาเอาไอศกรีมเอาหยังเข้ามาไว้เฮือนเดี๋ยวแม่ก็เลยไป
ค่ะ
เฮือนร้านเนี่ยไปฮอดเขาก็ผูกแขนแซวแซวอยู่เจ้าของก็ไปผูกแขนเขา
ค่ะ
บัดผูกแล้วแล้วว่าเขาบ่ได้แต่งงานได้ ข่อยสิเอามาเฮ็ดเพียงมันน่ะว่านะหลานน่ะ
ค่ะ
เอาแม่มึงบอกกูมาผูกแขนมามึงแต่งงานข่อยสิแต่งเฮ็ดเพียงมันว่าข่อยสิไปเป็นทหารมันก็เลยบอกแนวนี้
เออค่ะ
เออ มึงไปเป็นทหารกับผูกแขนเป็นทหารตอนนั้นแล้วก็เลยบอกกับหลานเนาะ
ค่ะ
ลูกหูเมื่อขึ้นมาเอาลงบ้านเด็กที่มันน่ะ
ค่ะ
56
56ค่ะ
เออคู่เดียวเท่านั้นในบ้านเด็กที่น่ะเพิ่มซ้ำนี่ เพราะว่าแม่นั่นอธิษฐานนานขั้นสิออก16โตเก่าให้ฝันเขามาโรงเรียนให้ฝันเห็นครูบาอาจารย์
ค่ะ
ก็เลยฝันเห็นเพิ่นนิ่น6116นำ
ค่ะ
เอออันมือสุดท้ายมันเอาตัวนี้เด้อเพิ่มตัวนี้เด้อ
เพิ่ม56แล้วก็เน้น6116ดีค่ะแม่วัน
เออ56นั่นยันว่าเพิ่นบังข่อยเอาในบ้านเด็กที่ร้าน
ค่ะ
เออ ก็เลยเอาซ้ำนี่แหละนางมือสุดท้ายเลยบัดนี้
ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออค่ะค่ะแม่วัน
เออ
อันมื้อคืนนี่อันซื้อลอตเตอรี่ตัวใดก็เลยลืมถามหรือถามแล้วบ่จัก ค่ะแม่วัน
ลอตเตอรี่ก่อนนั้นซื้อ401
โอ้ค่ะ
ได้ใบเดียวหรอกว่าจะซื้อหลายใบมันบ่มี
ค่ะ
แล้วซื้อเอกชนเอา
โอ้ค่ะแม่วัน
ตัวนั้นแม่ยังเอาไว้เหมือนเดิมแม่บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้หยังย้านมันออกคือหลอกก่อนบ่กล้าถอน
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นนิ่งนะเพิ่นบ่ตีงเพิ่นบ่เว้าจังซี่นะ
ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
อืมค่ะค่ะได้มื้อนี้ก็มี56หลอกก็6116เนาะค่ะแม่วันค่ะ
เออนั่นนี่งานวันครูเพิ่นนั่นแหละเอา
จ้า จ้าแม่วัน
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ พี่น้องคะสรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะโค้งสุดท้ายแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ เช้านี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางของแม่วันค่ะ พี่น้องเช้านี้นะคะ มี56ค่ะ56นะคะ6116นะคะ พี่น้องคะ56 6116นะคะแม่วันเรากันเน้นตัวนี้พี่น้อง6116นะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะโค้งสุดท้ายเช้านี้นะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ สรุปโค้งสุดท้ายแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ พี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะ พี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องมีคำถามใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังใดก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้อง เอาจังใดผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้ FC ท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันนะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของแม่วันนะคะ อย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะอากาศเช้านี้อากาศดีดีพี่น้องบ่หนาวนะคะ พี่น้องคะอากาศบ่หนาวดอกค่ะบ่หนาวแต่มื้อวานนี้ก็บ่หนาวนะคะมื้อนี้ก็บ่หนาวก็ อย่าพึ่งว่ามันสิหมดหนาวนะพี่น้องอาจ สิบ่ทันได้หมดหนาวนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามื้อวานกับมื้อนี้บ่หนาวนะคะ พี่น้องคะมื้อเช้านี้ก็อาบน้ำ ตี 5นะคะ พี่น้องคะ ก็ ดีดีค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องอันพากันฝันว่าจังใดแล้วไปหรือว่าจังใดพี่น้องคะ อย่าลืมบอกสู่กันฟังนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนมีโชคไปนำกันนะคะพี่น้องคะให้มีโชคไปนำกันสุขุสุขคนเลยผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้เบิ่งด้วยพร้อมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำนะคะพี่น้องคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำสิได้บ่พลาดกับคลิปกับแนวทางทุกแนวทางนะคะ ที่เบิ่งแล้วรวยหามาให้นะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รบกวนพี่น้องกดติดตามไว้ทั้ง2ช่องทางนะคะพี่น้องคะเบิ่งแล้วรวย456นะคะแล้วก็เบิ่งแล้วรวย channel นะคะเบิ่งแล้วรวย channel นี่สิลงเกี่ยวกับแนวทาง ข้ามโขงนะคะเบิ่งแล้วรวย456นี่ลงเกี่ยวกับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องบัดนี้แนวทางของแม่วันบัดนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ